สวัสดีครับ วันนี้เรามากรอกภาษีสหรัฐอเมริกากัน เข้ามาที่โปรไฟล์การชำระเงินนะครับ เลื่อนลงมาที่ข้อมูลภาษีของสหรัฐอเมริกา กดเข้าไปตรงดินสอครับ กดที่จัดการข้อมูลภาษี มาเข้าที่หน้านี้นะครับ แสดงรายละเอียด ทางขวามือกดที่ส่งแบบฟอร์มใหม่ เริ่มกรอกแบบฟอร์มใหม่ เริ่มกรอกแบบฟอร์มเราเป็นบุคคลธรรมดาติ๊ก ถัดไป คุณเป็นพลเมืองสหรัฐอเมริกาหรือไม่ ไม่ครับ กด กดตามนี้ กรอกแบบฟอร์ม ดับเบิลยู แปด ใส่ชื่อเรา เป็นภาษาอังกฤษนะครับใส่ประเทศ ประเทศไทยนะครับ อยู่ด้านล่างสุดเลย หมายเลขประจำตัวผู้เสียผู้เสียภาษีใส่เลขที่บัตรประชาชนครับ ถัดไป ใส่ที่อยู่ตามหมายเลขบัตรประชาชนกรอกไปครับ จัดส่งที่อยู่ตามหมายเลขบัตรนะครับ ใช่ฉันมีสิทธิ์ในการหักภาษีหน้าที่จ่ายที่ลดลง ติ๊ก แล้วก็เลือกไทยมีให้เลือกช่องเดียวกดเข้าไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ติ๊กตามไปเลยครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ติ๊กตามไปเลยครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ติ๊กเครื่องหมายถูก ถัดไป ติ๊กไม่ครับ ถัดไป เราไม่ได้ไปอยู่อเมริกานะครับ รับเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ ติ๊กถูก ถัดไป ติ๊กถูก ถัดไป ตรงนี้ยอมรับนะครับ ติ๊กถูก เลื่อนลงมา ติ๊กก็ใช่ แล้วก็กดส่งครับ จะขึ้นว่าข้อมูลภาษีของคุณได้รับการยอมรับแล้วนะครับ ก็แปลว่าเสร็จแล้วนะครับ การกรอกภาษีสหรัฐอเมริกา จะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ